เขาเล่าต่อไปว่า น้ำมันของผีนั้น ลงไปในยาฝิ่น ก็ทำให้คนติดฝิ่น ลงไปในเหล้า ลงไปในน้ำกระแช่น้ำเมา ก็ทำให้คนเมา แล้วก็ติดเหล้าติดน้ำเมา ลงไปที่บ่อนไพ่ ก็ทำให้คนติดไพ่ ไม่สุดแต่ลงไปในน้ำชากาแฟ บุหรี่ ก็ทำให้คนติดน้ำชากาแฟบุหรี่ ลงไปในเสี้ยนหมาก ก็ทำให้คนติดหมาก ลงไปในอะไรอะไรก็ล้วนจะทำให้คน เสพติดสิ่งนั้นๆไปทั้งนั้น จนต้องเป็นทาสของผีกันทุกคน อย่างคนที่เงี่ยนหมาก คิดดูเถิดว่า มันเหมือนกับผีสิงหรือหาไม่ คนที่กำลังเงี่ยนหมากเงี่ยนบุหรี่เต็มที่นั่น มันก็คือลักษณะของคนที่ผีสิงนั่นเอง ก็จึงอ้างว่าเพราะน้ำมันของผี กระจายไปอยู่ ตามที่ต่างๆลงไปในสิ่งที่ ทำให้คนติดสืบต่อมาจนบัดนี้ น้ำมันผีที่ก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆมากๆก็ติดแรง เช่นยาฝิ่นเป็นต้น ที่เล็กๆน้อยๆก็ค่อยยังชั่วเช่นบุหรี่หรือหมากพลูเป็นต้น แต่มันเหมือนกันตรงที่ว่า ถ้าลงติดแล้ว ก็ไม่รู้ส่าง และเมื่อไม่ได้กิน ตามที่ต้องการเกิดเงี่ยนขึ้นมา ก็แสดงอาการของผี ออกมาให้เห็นชัดๆ ยืดยาวมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ น้ำมันของผีก็ไม่รู้จักหมดจักสิ้น ติดอยู่ในของเสพติด ให้ลูกให้หลานให้เหลน ของตายายนั้น ได้เป็นทุกข์ ลำบากยากเข็ญกันโดยของเสพติด ดังที่เราเห็นกันอยู่แล้วว่าไม่มีทางที่จะสางจะสิ้นไปได้เลย เรื่องก็จบ ข้อที่ เขาสอนไว้ในนิทานเรื่องนี้ ที่เราทุกคนควรจะนึกจะคิดก็คือว่า ความดื้อดันถือรั้นนั่น มันมีมูลมาจากอวิชชา เพราะความดื้อดึงถือรั้น อันมีมูลมาจากอวิชชานี่เอง จึงได้ทำให้สิ่งที่ไม่เคยมีในโลก เกิดขึ้นในโลก เช่นยาเสพติดเป็นต้น แต่ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือทำให้ผีเกิดมีขึ้นในโลก เพราะว่าก่อนหน้านี้ผีไม่มีอยู่ในโลกเลย ทุกคนลองคำนวณดูเถิดว่าถ้าผีไม่มีอยู่ในโลกนี้ โลกของเรานี้จะสะดวกสบายจะน่าอยู่กว่านี้มากมายสักเท่าไหร่ พอเกิดมีผีขึ้นมาอยู่ร่วมในโลกนี้ด้วยมันก็ยุ่งยากไปหมด เพราะว่าขึ้นชื่อว่าผีแล้วมันก็ต้องหลอก คือต้องโกหกหรือต้องหลอกลวง ต้องหลอกหลอน เราก็พลอยลำบากเพราะถูกผีโกหกหลอกลวงหลอกหลอนกันต่างๆนานา ถ้าอย่าต้องมีผี ขึ้นมาทำอย่างนี้ เราก็จะสบายกันกว่านี้มาก เพราะฉะนั้น น่าจะเกลียดกลัว สิ่งที่ทำให้เกิดผีขึ้นมาในโลกนี้กันให้มากทีเดียว ข้อนี้ก็คืออวิชชาซึ่งเป็นเหตุให้คนโง่แล้วก็ดื้อ ดื้ออย่างยายคนนั้น ดื้อจนถึงกับตาบริจาคให้ลงไปในเหวได้ด้วยคำพูดเพียง 2-3 คำ ความดื้อหรือความอะไรของยายคนนี้ ทำให้ผีขึ้นมาจากเหวลึกมารบกวนคนในโลก และยังทำให้เกิดโทษยุ่งยากลำบาก คือเกิดของเสพติดหลายร้อยหลายพันอย่างขึ้นมาในโลก ทำให้คนยากจนข้นแค้นทำให้คนฉิบหาย น้ำมันผีก้อนใหญ่ๆถ้าถามกันว่าตกที่ไหน คนทุกวันนี้ <coughs> ก็คงจะถือกันว่า ตกอยู่ในสลากกินแบ่งหรือเลขท้าย3ตัว ก็เห็นกันได้ชัดๆว่า ใครๆก็มึนเมา เสพติดสิ่งเหล่านี้กันเป็นการใหญ่ ออกหน้าออกตา กว่าสิ่งทั้งหลาย จนทำให้อยู่กันไม่สุข ต้องเที่ยวซื้อ ต้องเที่ยวขอต้องเที่ยวรบกวน คนนั้นคนนี้ให้ช่วยบอก นี่แหละพิจารณาดูเถิดว่าความยุ่งยากลำบากที่ไม่เคยมีนั่น มันเกิดมีขึ้นมา และมากมายเหลือเกิน ผลสุดท้ายมันก็มีมูลมาจากความดื้อดึงไม่เชื่อฟังคำสอนของพระอริยเจ้า ความดื้อดึงนี้ก็มีมาจากความโง่ความหลงหรืออวิชชา เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยงที่สุดก็คืออวิชชาหรือความโง่ ซึ่งเป็นเหตุให้คนดื้อดึง ดื้อเข้าไปหาความฉิบหายทำลายตัวเอง นี่จะเป็นของที่ให้โทษ มากหรือน้อยเพียงไร <coughs> ก็จงได้พิจารณาดูเถิด ความโง่ความหลงนี้ มีมูล มาจากการที่ขาดการศึกษาขาดการได้ยินได้ฟังคำสอนของพระอริยเจ้า เป็นเหตุให้บุคคลนั้นสมัครใจ เข้าไปหาความทุกข์ ด้วยความพอใจของตัวเอง เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ขอร้องว่า ช่วยเอามาสวมหัวให้ฉันที เจ้าของกงจักรก็บอกว่านี่มันกงจักรนะไม่ใช่ดอกบัว คนนั้นก็ยังเห็นว่าเป็นดอกบัวขอร้องเอามาสวมหัวของตนจนได้ แล้วก็สลัดทิ้งไม่ได้ จึงต้องถูกกงจักรพัดหัวมีความทุกข์อยู่ตลอดกาล